ยายคนหนึ่งเลี้ยงหลานอยู่ ท่องธาตุกรรมฐานสี่ไปด้วยในขณะที่เลี้ยงหลานท่องไปท่องไปท่องไปอย่างนั้นแหละไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดว่าจะได้รับประโยชน์อะไรจากการท่องหรอกแต่ก็ท่องไปเพราะพระอาจารย์บอกให้ท่อง ไปหาพระอาจารย์ทีไรก็บอกให้ท่องธาตุท่องธาตุท่องธาตุก็จี้อยู่อย่างเงี้ยทุกวันไปทำบุญไปให้ ใส่บาตรอะไรก็บอกก็ท่องธาตุนะท่องธาตุนะก็ท่องเลี้ยงหลานไปก็ท่อง อยู่อย่างเงี้ยแหละหมดวันหมดคืนไปก็วันใหม่มาก็ท่องอย่างเงี้ยนะมีอยู่วันหนึ่ง หลานวิ่งเดินไปจะล้มหรือวิ่งไปแล้วจะล้มนั่นแหละ ด้วยความตกใจที่หลานจะล้มก็เลยรีบเอามือคว้าจับมือแล้วดึงไว้ มือตัวเองเป็นดินแขนของหลานก็เป็นดิน มองไปที่ตัวหลานกลายเป็นดินมองมาที่ตัวเองกลายเป็นดิน มองไปมองมาเอาทุกอย่างเป็นดินหมดจับมือเหมือนกับมันภาพมันค้างอยู่อย่างเงี้ย แล้วทุกอย่างกลายเป็นดินหมดเลยในวาระนั้น จากนั้นดินก็แตกออกโผล่ออกมา เอ้าตายแล้ว ทำไมมันแตกออกอย่างนี้เอาถ้าแตกออกอย่างนี้กูก็ตายแล้วนะสิเขาว่าอย่างเงี้ย ก็มาจับขาตัวเองดูเอ้ายังไม่ตายยังมีอยู่ แต่ความรู้สึกข้างในมันเกิดความรู้อะไรบางอย่างขึ้นมา อย่างเงี้ย ฉะนั้นท่องไปเถอะ บางทีจิตเรามันสามารถที่จะเรียนรู้และแสดงความรู้นั้นออกมาให้เราได้รับทราบได้อยู่ในวาระใดวาระหนึ่งแต่ตอนที่ท่องมันอาจจะยังไม่ได้รู้อะไรก็ตาม แต่ขอให้รู้ว่ามันมี อะไรดีๆให้เราได้เรียนรู้อยู่